สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้มารีวิวซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่นางเอกตั้งใจเข้าหาพระเอกเพื่อแก้แค้น แต่พอนางได้รู้จักนิสัยพระเอกจริงๆ จากความแค้นค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นความรักได้เร็วมากเลยกับเรื่อง Call It Love เล่าเรื่องราวของชิมอูจู เธอเคยเป็นเด็กน่ารักร่าเริงสดใส ใช้ชีวิตอย่างดี มีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ แต่อยู่มาวันหนึ่งชีวิตของเธอต้องพังทลาย เมื่อพ่อพาเมียน้อยเข้าบ้าน พร้อมกับขโมยของมีค่าไปจนหมดสิ้น แล้วหนีไปแต่งงานใหม่ แถมแม่แท้ๆของตัวเองก็ล้มป่วยอีก ทำให้เธอที่เป็นลูกสาวคนรอง จึงตัดสินใจเรียนแค่ม.ปลาย แล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวตอนนั้นเธอตัดสัมพันธ์กับพ่อไปนานนะคะ จนวันหนึ่งเธอรู้ว่าพ่อของเธอตาย เธอเลยตั้งใจมาแก้แค้นโดยการแต่งตัวเปรี้ยวแซ่บมาก ใส่รองเท้าส้นเข็มสีแดงมางานศพเลยจ้า แต่กลายเป็นว่าชีวิตของเธอพังยิ่งกว่าเดิม เมื่อรู้ว่าบ้านที่เธอเคยอยู่มาหลายปีอะโดนเมียน้อยเอาไปขาย และเอาเงินไปช่วยบริษัทลูกชายของเธอนางเอกของเราเสียใจมากนะคะ แต่เธอแค้นมากกว่า เธอจึงวางแผนแก้แค้นใหม่โดยการเข้าไปทำงานในบริษัทของฮันดงจิน ลูกชายของเมียน้อยค่ะ แล้วเรื่องราวการแก้แค้นของเธอจะเป็นอย่างไร และความแค้นครั้งนี้จะเปลี่ยนเป็นความรักได้หรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะ พูดเลยว่าตอนดูอะติ่งไม่ได้คาดหวังเลยว่าซีรีส์มันจะหม่นๆเศร้าๆแล้วก็ได้ feel เหงาๆขนาดนี้อะตอนแรกติ่งคิดว่าเป็น feel เหมือนซีรีส์เมื่อเราเข้าใจรักค่ะ ที่บรรยากาศพระนางมันจะหน่วงหน่วงอึมครึมหน่อยอะแต่มันก็ยังมีโทนสดใสเข้ามาบ้าง แต่เรื่องนี้บรรยากาศหม่นยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ ทั้งเรื่องราวมุมกล้องโทนสีภาพใดๆอ่ะมันดูอึมครึมไปหมด แถมพระนางก็เป็นตัวตึงทั้งคู่จ้ะ แล้วนิสัยคือต่างกันสุดขั้วเลย โดยเฉพาะนางเอกอ่ะเป็นผู้หญิงความอดทนต่ำต่ำ ส่วนพระเอกอ่ะเป็นผู้ชายที่มีความอดทนสูงสูง สูงเกินไปด้วยซ้ำนะคะ แต่ความต่างกันนี่เองอ่ะดันเติมเต็มสิ่งที่ขาดไปทั้งคู่เลย พอดูแล้วชอบเฉย ชอบแบบงงๆอ่ะบอกก่อนนะว่าเรื่องนี้เดินเรื่องเรื่อยๆไม่หวือหวานะคะ แต่มันน่าลุ้นในเรื่องความรักของพระนางดีค่ะ คือคนที่ชอบแนวเนี้ยคือชอบเลย คนที่ไม่ชอบก็คือเทเลยตั้งแต่สองตอนแรกนะ แต่ส่วนตัวติ่งชอบนะคะทุกคน ติ่งรู้สึกว่าเออมันได้ลุ้นอะว่านางเอกอะจะเปลี่ยนจากความแค้นเป็นความรักได้ยังไง และนางเอกเรื่องนี้คือปากแจ๋วมากจ้ะทุกคน คือใครร้ายมาร้ายกลับฟาดมาฟาดกลับ และบอกอีกอย่างค่ะว่าซีรีส์แนวเนี้ยเวลาแก้ปมความแค้นแล้วรักกันได้อะแค่จับมือกันอะเราก็ฟินแล้วจ้า แต่กว่ามันจะไปถึงตรงนั้นได้นะคะ ก็คงจะอึมครึมแบบนี้กันไปก่อนนางเอกก็คืออีซองคยองค่ะ มารับบทเป็นชิมอูจู หญิงสาวน่ารักที่ความอดทนต่ำต่ำ หัวร้อนง่าย ปากแจ๋วสายไฟ ถ้าใครร้ายมาร้ายกลับไม่โกงนะคะ เธอเองตัดขาดกับพ่อเพราะว่าพ่อมีเมียน้อยค่ะ แม่ก็ป่วย พี่สาวก็โหยหาแต่ความรัก น้องชายก็ดูไม่มีอนาคต เรียกว่าชีวิตเฮงซวยสุดๆเลย แต่ถึงชีวิตจะหม่นจะหมองนะคะ แต่นางก็สู้ชีวิตสู้งานมากจ้ะ อย่างตอนงานศพพ่อของนางอ่ะ นางก็ใส่เดรสสั้นๆแซ่บๆ ใส่รองเท้าส้นสูงส้นเข็มสีแดงแป๊ดจ้ะ มางานศพด้วย energy มั่นใจ กะว่ามาปั่นเมียน้อยพ่อให้เต็มที่เลย ซึ่งนางก็ดูร้ายฉ่ำมากนะคะ นางกินข้าวในงานศพอ่ะ แล้วเมียน้อยก็ไล่ให้เธอกลับนะคะ แต่นางไม่กลับจ้ะ แถมแฉกลางงานศพไปอีก ว่าคุณแม่เนี่ยเป็นเมียน้อยที่หักหลังเพื่อนสนิทตัวเอง แล้วขนสมบัติหนีไปด้วยกันอีก พอด่าเสร็จนางเอกฉันก็นั่งกินข้าวในงานให้อิ่มก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับ นางสายไฟสายกวนมากอ่ะ แถมยังพูดว่านี่รักษามารยาทแล้วนะ เอาจริงฉันยังแรงกว่านี้ได้อีก เออ เอาสิ เธอมันเลิศ เธอมันปัง แล้วชีวิตนางเอกที่พังอยู่แล้วก็พังกว่าเดิมได้อีกค่ะ เพราะว่าเมียน้อยอ่ะเอาบ้านที่นางเอกเคยอยู่เป็นสิบสิบปีอ่ะไปขาย แล้วเอาเงินไปลงทุนให้กับลูกชายของตัวเองนะคะ แล้วนางเอกก็เลยเก็บความแค้นนี้ค่ะ ไปลงกับลูกชายของเมียน้อย ซึ่งก็คือพระเอกค่ะหนุ่มคิมยองกวังที่รับบทเป็นฮันดงจิน ซี อี โอ ผู้โดดเดี่ยวนะคะ ที่ชีวิตพังไม่แพ้นางเอกเลยจ้ะทุกคน เพราะว่าแม่ทิ้งไปแต่งงานใหม่บ่อยๆ บริษัทก็ขาดทุนเพื่อนร่วมงานก็หักหลัง แถมแฟนยังเคยนอกใจเป็นปีๆอีกอะแต่เป็นคนที่แปลกมาก คือมีความอดทนสูงมากเกินไปจ้ะทุกคน คือเป็นคนที่ไม่พูดไม่บ่นไม่ด่าไม่สู้คนอะเป็นคนที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจตัวเองแบกทุกอย่างไว้บนหลังนะคะ งงมากว่ามีคนแบบนี้อยู่แล้วพระเอกก็คือน่าสงสารจนนางเอกที่เข้ามาทำงานบริษัทพระเอกด้วยแรงแค้นยังสงสารเลยจ้า แบบมีตอนนึงอะที่นางเอกกับพระเอกกำลังคุยกันอยู่นะ จู่ๆมีนักลงทุนเดินมาจะต่อยหน้าพระเอกจ้ะ มัดนี่กำลังลอยมาเลยนะ พระเอกก็คือหลับตานิ่งยอมให้ต่อยจ้า แต่นางเอกฉันคือไวกว่าผลักตะลุงล้มเลยนะ อย่างลุงอะต้องเจอกับคนอย่างนางเอกเอาจริงอะนางเอกที่ตั้งใจจะมาแก้แค้นพระเอกสุดฤทธิ์นะคะ แต่พอเห็นพระเอกโดนหักหลังซ้ำๆซ้ำๆก็กลายเป็นว่า เอ้ย ฉันเป็นห่วงเธอ เป็นห่วงเฉยจ้ะ และการที่นางเอกอะมาทำงานกับพระเอกนี่แหละ ทำให้นางอะได้เห็นนิสัยจริงๆของพระเอกนะคะ ว่านิสัยอะต่างกับคุณแม่มากแล้วเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้นนะคะ เน้นชีวิต real ๆของคนวัยทำงาน ติ่งว่าคนวัยทำงานแล้วอ่ะน่าจะอิน เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องเจอในชีวิตจริงๆนะคะ ทั้งงานที่บริษัทที่ต้องรับมือกับความกดดัน ความล้มเหลวเรื่องชีวิตเรื่องครอบครัวและขอเตือนเลยนะว่าอย่าเอาคำพูดของนางเอกอะไปฟาดกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานนะคะ ไม่อย่างนั้นเธอโดนไล่ออกแน่นอนจ้า เพราะคำพูดอะมันแรงแล้วมันตรงมาก คือบางครั้งอะเราก็คิดแบบที่นางเอกคิดแล้วก็พูดออกมานั่นแหละ แต่เราก็ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิดได้ถูกไหม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่คำหยาบคายนะคะ แต่คนฟังอะฟังแล้วจุกอกแน่นอน ส่วนความรักนะคะ พูดเลยว่าเป็นความรักแบบเรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวา คือไม่ใช่ feel แบบเจอกันแล้วปุ๊บปั๊บปิ๊งรักอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น feel ค่อยๆเห็นใจกันจนเกิดเป็นความรัก ซึ่งความรักเรื่องนี้มันไม่ง่ายจ้ะทุกคน เพราะว่านางเอกเองก็มี friend zone ที่อยู่ข้างๆนางเอกทุกช่วงชีวิตอ่ะ ก็คือรู้จักกันมานาน จนพึ่งพาอาศัยกันตลอดตลอด ซึ่งเคมีนางเอกกับ friend zone ก็ดีมาก ส่วนเคมีกับพระเอกก็ดีมากเหมือนกันแล้วก็เหมือนซีรีส์เขากลัวคนดูจะเครียดไปนะจ๊ะ ก็เลยส่งพี่สาวนางเอกมาให้เราจ้ะ คือดูนางแล้วไม่เครียดเลย นางเป็นคนอ่อนไหวเรื่องความรักก็จริง ตกหลุมรักใครง่ายๆนะคะ แต่พอมีบทมีฉากซีนนางเมื่อไหร่ ติ่งขำตลอดอ่ะ ล่าสุดนางตกหลุมรักรปภไปอีก โอ้เอ็นดู ขอชมหน่อยว่ามุมกล้องดีมากนะคะ คือแคปฉากไหนก็สวยอะแต่มันสวยแบบอึมครึมโทนสีมันหม่นหม่นมันเหมือนมี พี เอ็ม สองจุดห้า ตลอดเวลาค่ะทุกคน คือติ่งไม่แน่ใจนะว่าเขาย้อมสีมันเป็นฟิลเตอร์ หรือว่ามันเป็นสีแบบนั้นจริงๆนะ แต่พูดเลยว่ามันออกแบบติดเหลืองๆแล้วมันดูแบบว่าครึมๆดูอึดอัดยังไงก็ไม่รู้ แอบเมาส์หน่อยจ้าว่าติ่งเคยมี moment กับพระนางเรื่องนี้นะคะ ทั้งหนุ่มคิมยองกวังแล้วก็อีซองคยองอนนี่ค่ะ คือติ่งเนี่ยได้มีโอกาสไปร่วมงาน Disney Content Showcase นะคะที่ประเทศสิงคโปร์ แล้วตอนกลางคืนน่ะเขามีปาร์ตี้ค็อกเทลค่ะ แล้วก็คืออีซองคยองอนนี่นั่งห่างจากติ่งไปไม่เยอะค่ะทุกคน ติ่งอ่ะความที่เป็นติ่งนางอยู่แล้วเคยเห็นผลงานนางมาเยอะมากแล้วก็ชอบนางมาก ติ่งก็เลยตะโกนไปว่าอีซองคยองอนนี่ แล้วนางก็หันมาแล้ว bye bye จ้ะทุกคน ก็คือเออนะว่ามีแต้มบุญมี moment กับนางอยู่นะ ส่วนพระเอกค่ะหนุ่มคิมยองกวังอ่ะคือติ่งอ่ะเดินสวนทางกับเขาค่ะทุกคน แล้วติ่งอ่ะตะโกนว่า안녕하세요แล้วก็ bye bye อย่างเงี้ย แล้วเขาก็คือพูด안녕하세요เหมือนกันแล้วก็ bye bye อ่ะน่ารักมาก แต่คือตัวจริงเขาสูงมากค่ะทุกคนสูงแบบติ่งต้องตะแคงคอดู <laughs> แบบเงยคอแบบเฮ้ยสูงจริงสูงมากหุ่นดีสุดๆตัวจริงหล่อมากเลยตอนนี้ติ่งดูมาหกตอนแล้วนะคะ เห็นว่านางเอกเริ่มเห็นใจพระเอกบ้างแล้วจ้ะ อาจจะมีความแค้นลดลงนิดหน่อย เพราะว่าเห็นว่าพระเอกอะนิสัยดี แล้วก็นิสัยพระเอกนางเอกอะเขาดูจะเยียวยาหัวใจได้กันนะคะทุกคน ซึ่งติ่งก็คิดว่าเฮ้ยสักกลางๆเรื่องอะมันน่าจะมี love line หวานๆฉ่ำๆให้ดูกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นเคมีที่โอเคมากๆเลย แต่ปมปัญหาใหญ่ก็คือเราจะสามารถรักกับลูกชายของคนที่เป็นเมียน้อยพ่อเราได้หรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ตามไปดูกันต่อได้ที่แอป Disney Plus Hotstar ค่ะ ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ติงเปิดวาร์ป ไอ จี อีซองคยองอนนี่ให้นะคะ รูปล่าสุดก็คือเป็นรูปน่าจะถ่ายแบบนะ หุ่นดีมากเลย ตัวจริงคือสูงขาวน่ารักมาก ร้องเพลงเพราะด้วยนะคะทุกคน แล้วก็รูปต่อมาเป็นรูปถ่ายคู่ เออ เอลลี่ Call It Love เคมีดีมากเลยอะติ่งรู้ว่าสองคนนี้เขาเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนนะคะ แบบเป็นนายแบบนางแบบมาด้วยกันน่ะจากสังกัดเดียวกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีรูปที่อีซองคยองคนนี้ถ่ายคู่ product สินค้าเนี่ย เออ ชุดแดง สวยเลยจ้ะ ติ่งเปิดวาร์ป ไอ จี หนุ่ม คิมยองกวางให้นะคะ รูปล่าสุดเขาเป็นรูปที่เออ อ่านบทกับอนนี่อย่างเงี้ยน่ารัก แล้วก็มีเป็นวิดีโอนะคะ ถ่ายแบบด้วยกันของคู่พระนาง เคมีดีมากเลยแล้วเขาก็สูงกันทั้งคู่เลยจ้ะทุกคนหุ่นดีเวอร์ ดูรูปนี้ดิ แบบหุ่นดีมากเลยนะคะ สมเป็นนายแบบนางแบบมาก่อน เออ รูปจากเอลลี่ดีอะหนุ่มคิมยองกวังหล่อมาก ตัวสูงมากเลย ตามไป follow กันได้จ้ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย